สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้ยังอยู่ในโหมดของลิซ่านะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ ว าย จี Entertainment แจ้งข่าวดีให้กับแฟนๆได้รับรู้รับทราบกันว่าลิซ่านั้นได้หายป่วยจากโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว าย จี บอกว่านี่คือ ว าย จี Entertainment เรากำลังแจ้งให้คุณทราบว่าลิซ่าสมาชิก Blackpink ได้รับการพิจารณาว่าหายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วหน่วยงานด้านสุขภาพของรัฐบาลได้กำหนดทางคลินิกแล้วว่าลิซ่าซึ่งได้รับการรักษาที่บ้านและกักตัวเสร็จสิ้นในเวลาเที่ยงของวันที่สี่ธันวาคมไม่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อไวรัสอีกต่อไปก่อนหน้านี้จีซูโรเซ่เจนนี่สมาชิก Blackpink คนอื่นๆฉีดวัคซีนกันครบหนึ่งสัปดาห์แล้วและพวกเขาจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ต้องกักตัวอย่างไรก็ตามทั้งนี้ทั้งสามคนได้ลดกิจกรรมภายนอกน้อยที่สุดเราอยากจะขอบคุณแฟนๆที่ห่วงใยสมาชิก Blackpink เรายังคงให้ความสำคัญกับสุขภาพและความปลอดภัยของศิลปินและพนักงานของเราเป็นอันดับแรกและเราจะปฏิบัติตามคำขอของหน่วยงานด้านสุขภาพในการป้องกันการแพร่กระจายของโรคอย่างเคร่งครัดขอบคุณนะครับอืมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของแฟนๆเป็นอย่างยิ่งนะครับเราก็ตามข่าวมาเรื่อยๆตั้งแต่คุณแม่บอกว่าอาการน้องไม่เป็นไรมากนะครับแล้วก็ต่อมาพี่จีซูก็บอกไม่ต้องห่วงเธอยังแข็งแรงดีและล่าสุดครับเพื่อตอกย้ำไปมากกว่านั้นลิซ่าครับได้โพสต์โซเชียลเป็นครั้งแรกใน ไอ จี ของเธอหลังจากที่ตั้งแต่มีข่าวว่าผลเป็นบวกเนี่ยเธอก็หายไปเลยก็รักษาตัวนะครับแล้วก็กลับมาด้วยรูปนี้ฮะมาด้วยชุดสีดำนะครับแล้วก็ผ้าพันคอสีแดงสีหน้าแววตาสดใสครับพร้อมกับโพสท่าสง่างามแล้วก็อีโมจิหัวใจหนึ่งดวงนะครับเพื่อให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันแฟนๆก็กรี๊ดกันแหละครับว่าเธอนั้นกลับมาแล้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยแฮปปี้กับสิ่งนี้โดยเฉพาะ ดีเจ Snake เนี่ยนะครับมาคอมเมนต์ก่อนใครเพื่อนเลยเอาไปทัวร์ด้วยกันมาแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมา ดีเจ Snake บอกว่า Queen Comeback นะครับราชินีกลับมาแล้วก็ได้ว่าดีอกดีใจไม่น้อยครับแต่ละฝ่ายสำหรับทุกๆคนนะเป็นข่าวดีประจำวันกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับหากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้มารายงานกันแต่เพียงเท่านี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ